สวัสดีครับ อยู่ช่องต๋อมแต๋ม ดั้มซิ่งครับผม โอ้ย วันนี้แมคโคร งานเข้าครับ งานเข้า โอ้โห <laughs> มาดูกันครับว่าเป็นอะไรวันนี้ โอ้ย คือปัญหาคือตัวเดินเดินไม่ไปข้างหนึ่งครับ ข้างนี้แหละที่มันเดินไม่ไป ข้างที่แท็กไม่ดี ทีแรกเสียวข้างที่เปลี่ยนแท็กนะครับว่ามันจะไปก่อน ข้างนี้ไปก่อนเฉยเลย คือดันตัวเดินแล้วมันไม่ไปครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดู เดี๋ยวจะต้องเดินไปเข้าร่มตรงนู้นด้วย โอ้ย รถรกครับ ไม่มีแอร์ก็ประมาณนี้แหละ ฝุ่นจับ นี่นะครับ นี่ control ฝั่งนี้แหละ นี่ครับ ดันแล้วนะ เสียงปั๊มหอนอยู่ แต่ว่าไม่ไป เห็นไหม อีกข้างนึง รถขยับอยู่ นี่ ข้างนึง รถขยับอยู่ครับ แต่ว่าข้างนี้ไม่ขยับเลย ไม่ต้องเอารถไปเข้าร่มก่อนครับ ครับ เข้าร่มเสร็จเรียบร้อย ตัวคนเดียวทำคนเดียว เก่งเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร แต่ว่ามันเยิ้มมานานแล้วล่ะ ปกติมันจะเยิ้มทั้งสองข้างนะ แต่ว่ามาครั้งนี้มันเยิ้มแค่ข้างเดียวแล้วก็เดินไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวจะล้างดีๆแล้วก็ถอดฝาตัวนี้ออกมาดูว่าเป็นอะไรบ้าง เอาครับ โอ้ย เจองานหนักแล้ว ไม่รู้จะหมดกี่บาทนั่นนี่ ขี้ดินออกก่อน โอ้ย ว่าตอนปีใหม่จะทำครับ ตอนหยุดปีใหม่ว่าจะทำ มันไม่ถึง เอาครับ เดี๋ยวให้ถอดดูก่อนว่ามันจะเป็นอะไรนะครับ <coughs> ถอดมาแล้ว ลองนะครับ น้ำมันมาทุกสาย น่าจะเป็นที่ตัวมอเตอร์ครับ คาดเดาไว้นะ ว่าถ้าเป็นที่ตัวเดิน ถ้าเป็นลูกปืนมันแตกมันต้องดังแล้ว แต่ว่านี่มันไม่ดังครับ มันไม่ไปเลย หย่อนโซ่อะไรออกหมดแล้วครับ เหลือแต่ ตอกโซ่ออกแล้วก็ ถอดออกไปให้ร้านเช็คให้ครับ พอดีแถวนี้ช่างกระเป๋า หายาก ต้องถอดไปอย่างเดียว กะว่าจะถึงปีใหม่ก็ไม่ถึง จะหมดกี่บาทแล้วนี่ตัว มอเตอร์นี่ นี่ครับ ตรงที่น้ำมันมันไหลนี่ มันไหลออกจากตรงนี้นี่ ต้องไป พันเกลียวใหม่ ไม่ให้มันไหล ถึงจะได้ นะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนครับ รอชมครับว่าจะเป็นอะไรกันแน่ครับ <laughs> งานนี้รู้อย่างนะครับ หมดเยอะแน่นอน ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการ ทำคลิปต่อไป